การชักบังสุกุล เรื่องของผีนั้นไม่เคยล้าสมัย เพราะเป็นประเพณีสืบต่อกันมาแต่โบราณกาล ทั้งยังต้องประพฤติปฏิบัติสืบเนื่องในการเกี่ยวกับศพและทำบุญหาคนที่ตายไปแล้ว เพื่อให้วิญญาณได้ไปสู่สุคติ คนที่กลัวผีก็ชอบเรื่องผี เล่าสู่กันฟังได้ทุกโอกาสไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร เด็กผู้ใหญ่ตลอดทั้งผู้ชายและผู้หญิงฟังกันได้ทั้งสิ้นไม่รู้จักเบื่อ เมื่อพูดเรื่องผีก็ต้องมีประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นที่ปฏิบัติต่อการนับถือผีนั้นไม่เหมือนกัน เช่นการชักบังสุกุล คนไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด จะมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผีหรือวิญญาณของคนตายตั้งแต่แรกเกิดออกมาลืมตาดูโลก จนกระทั่งถึงวันที่หลับตาเข้าโลงและตายไปแล้วก็ยังทำบุญหาอีก ในชั่วชีวิตคนเราตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายนั้น ย่อมผ่านเหตุการณ์สำคัญมาเป็นระยะ เมื่อแรกเกิดก็ทำพิธีเกี่ยวกับการเกิด ตั้งแต่การบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางบอกผีบ้านผีเรือน และตัดจุกโกนหัวถึงโตได้เวลาบวชก่อนจะแต่งงานเพื่อให้เป็นสิริมงคลก้าวหน้าในชีวิต ประเพณีของไทยพุทธนั้นมีขนบธรรมเนียมแบบแผนสืบต่อกันมาตามความเชื่อปรัมปรา และจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอไปตามยุคสมัย หรือเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมของสภาพท้องถิ่น ธรรมดาผู้คนเกิดมาแล้วต่างก็กลัวความตายด้วยกันทั้งสิ้น เมื่อถึงเวลาแก่ตัวไปก็ไม่อยากตาย ซึ่งทุกคนก็หนีความตายกันไม่พ้น ดังนั้นพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนว่า คนหนุ่ม คนแก่ คนโง่ คนฉลาด ย่อมไปสู่อำนาจแห่งความตายเป็นเบื้องหน้าด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ครั้นเมื่อตายไปก็ต้องทำพิธีศพ ซึ่งการทำศพตามประเพณีไทยพุทธนั้นแบ่งออกเป็น3ประการคือ ประการแรกทำพิธีเซ่นไหว้อุทิศให้แก่ผู้ตาย โดยเข้าใจว่าผู้ตายมีลักษณะความเป็นอยู่คล้ายคลึงกันกับคนเป็น แต่อยู่คนละโลกเท่านั้น ประการที่สองทำพิธีปัดรังควานป้องกันผีร้ายมารบกวน เช่นการเซ่นไหว้ที่หลุมศพ หรือต่อหน้าโลงศพ ขอร้องให้ผู้ตายอยู่เฉยๆ อย่าได้มารบกวน และขอให้ไปสู่สุคติ ที่มักนิยมปฏิบัติกันอยู่ก็คือการขอหวย ประการที่สามทำพิธีทางลัทธิศาสนาด้วยความเคารพอาลัยรักระลึกถึงผู้ตาย ต้องการให้ผู้ตายได้รับประโยชน์แห่งความสุขในโลกหน้าให้มากที่สุด อันทางลัทธิศาสนาจะพึงให้ได้ และเป็นการระลึกถึงคุณด้วยกตัญญูกตเวทิตา เช่นเรื่องราวในพงศาวดารจีนนั้น พวกขุนนางตงฉินได้ถูกพวกขุนนางกังฉินยุยงพระเจ้าแผ่นดิน จนฝ่ายตงฉินถูกประหารชีวิต และห้ามไม่คนเซ่นไหว้ตามลัทธิประเพณี พวกลูกหลานคนตายจึงเจ็บแค้นนัก เพราะถือว่าการไม่ได้เซ่นไหว้บรรพบุรุษ และไม่ได้แก้แค้นแล้ววิญญาณจะไม่เป็นสุข จึงจะเห็นว่าในภาพยนตร์จีนเรื่องต่างๆ จะมีความแค้นเป็นส่วนใหญ่ การประหารชีวิตนักโทษก็ห้ามไม่จัดพิธีเซ่นไหว้ใหญ่โต เพราะถือว่าเป็นการสรรเสริญคนชั่วผิดประเพณีของไทยเราที่นับถือปฏิบัติกันมา การชักบังสุกุลตามประเพณีของไทยพุทธนั้นมีอยู่สองประการคือ การชักบังสุกุลเป็น คือหมายถึงการต่ออายุคนป่วยที่ยังไม่ตาย และการชักมหาบังสุกุล คือการทำบุญหาคนที่ตายไปแล้ว เพื่อให้วิญญาณสุขสงบ การชักบังสุกุลเป็นเมื่อผู้เจ็บป่วยไข้หนัก ซึ่งเห็นว่าจะมีทางรอดชีวิตก็จะทำพิธีต่ออายุ คือนิมนต์พระสงฆ์มาสวดบทโพชฌงค์และเมื่อพระสงฆ์สวดเสร็จแล้วก็ชักบังสุกุลเป็น แปลความหมายว่ากายนี้ไม่นานหนอจักเป็นของว่างเปล่าปราศจากวิญญาณทับถมแผ่นดิน ดังท่อนไม้อันหาประโยชน์อะไรไม่ได้ฉะนั้น โพชฌงค์แปลว่าองค์แห่งธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ ย่อมเป็นธรรมดาที่คนเราย่อมจะไม่อยากให้คนรักใคร่ชอบพอตายจากกันไป หากจะมีวิธีใดเหนี่ยวรั้งไว้ได้ก็จะกระทำ เพราะไม่รู้ว่าโลกหน้าจะไปดีมีสุขหรือทุกข์อย่างไร การทำบุญสุนทานจึงนับว่าเป็นการทำให้จิตใจเป็นสุขขึ้น ทั้งที่รู้ว่าร่างกายนั้นไม่สามารถจะหลีกหนีความตายไปได้พ้น การชักมหาบังสุกุลทำพิธีกับศพหรือคนที่ตายแล้ว เพื่อให้วิญญาณคนตายหรือผีได้ไปสู่สุคติ หรือได้รับบุญที่ญาติชักบังสุกุลหา การชักมหาบังสุกุลมีหลายวิธีตามท้องถิ่นของแต่ละภาค ซึ่งสรุปตามพิธีกรรมแล้วจะใช้ผ้าพันกับศพเป็นเกลียว แล้วนำไปทิ้งไว้ในป่าช้า จุดแสงไฟไว้ริบหรี่ด้วยตกกลางคืนก็ให้พระสงฆ์ไปชักบังสุกุล เมื่อหยิบปลายผ้าดึงมาศพก็จะกลิ้งไปทางหนึ่งจนกว่าจะชักผ้าออกหมด นี่คือการชักบังสุกุลสมัยก่อนชักกันจริงๆ แต่ปัจจุบันนิยมต่อจากโลงศพทำกันแบบง่ายๆ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนักนอกจากบทสวด และใช้ผ้าทอดไว้บนหลังโลงศพขณะตั้งอยู่บนเชิงตะกอนก่อนลงมือเผา การทอดบังสุกุลมักจะมีแขกผู้ใหญ่มีหน้ามีตาไปทอด หรือพวกญาติจะทอดกันเองก็ได้ ซึ่งการชักมหาบังสุกุลทุกวันนี้แทบจะไม่มีอะไรยุ่งยากเรื่องผี การชักบังสุกุลของไทยพุทธเรานั้นเป็นประเพณีอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องผีผี ที่ควรจะรู้เอาไว้เพื่อเล่าให้ลูกหลานได้รู้สืบต่อกันไป